มันเลยจุดที่เราอยากจะพูดถึงที่เราอยากจะสนใจมัน ที่อยากจะอะไรใดๆอ่ะมันไม่มีจุดนั้นแล้วอ่ะ
กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาในทันทีนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้มิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะได้ออกมาประกาศยุติการส่งผู้เข้าประกวดเข้าแข่งขันบนเวที Miss Intercontinental นะคะหรือว่า MIO เนื่องจากเกิดเหตุการณ์สุดช็อกที่มีการเปิดดีลลับกับอีกหนึ่งองค์กรหนึ่งของประเทศไทยโดยไม่มีการแจ้งให้ทราบนะคะทำให้บอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลบอสใหญ่แห่งมิสแกรนด์ค่ะถึงขั้นโพสต์ IG Story สีส้มฟาดแรงไม่ไหวแล้วโดยบอสณวัฒน์นะคะได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังเกิดดราม่าดังกล่าวค่ะโดยได้โพสต์สตอรี่ IG สีส้มที่มีข้อความที่ว่าช้อนได้ช้อนไปอยากได้อะไรอีกบอกได้นะครับพร้อมทั้งแชร์รูปประกาศยุติการส่งเอลซ่ากชกรกรตระกูลไปประกวดบนเวที Miss Intercontinental นะคะซึ่งทางด้านสาวเอลซ่าเองนะคะก็ได้โพสต์คอมเมนต์ฟาดแรงที่ว่าไม่เป็นอะไรค่ะทะเลทรายอาจจะไม่เหมาะกับเจ้าหญิงน้ำแข็งแบบเราๆนอกจากนี้นะคะทางด้าน Miss Grand Thailand ค่ะก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook อย่างเป็นทางการนะคะว่าองค์กร Miss Grand Thailand ขอประกาศยุติการส่งผู้เข้าประกวดไปเวที Miss Intercontinental ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่เวที Miss Grand Thailand ถือลิขสิทธิ์ส่งผู้เข้าประกวดเนี่ยไปยังเวทีดังกล่าวโดยมีระเบียบการทำงานที่เข้าใจตรงกันและมีความสัมพันธ์ที่ดียาวนานเสมอมาโดยในช่วงแรกเนี่ยไม่ได้มีการเสียค่าลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะภายหลังจากสถานการณ์โควิด -19 เศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยยังไม่ได้ฟื้นตัวทางองค์กรนะคะจึงเกื้อหนุนราคาลิขสิทธิ์ในราคา 2,000 เหรียญสหรัฐต่อปีตามความเหมาะสมของกิจกรรมภายใต้ความสัมพันธ์ที่ยาวนานและธรรมเนียมปฏิบัตินะคะเมื่อใกล้กำหนดการประกวดนะคะจะมีการดำเนินการทางด้านเอกสารและเงินสนับสนุนตามอัตราที่พอเหมาะเช่นเคยแต่หลังจากที่เราเนี่ยประกาศตัวแทนของปี 2023 คือเอลซ่ากชกรกรตระกูลเราเพิ่งทราบว่าเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมามีองค์กรประกวดนางงามในประเทศไทยองค์กรหนึ่งใช้ความพยายามพูดคุยกับทางเวทีนี้โดยยื่นข้อเสนอในปริมาณที่น่าสนใจจึงมีการตกลงกันแล้วก็ใช้ความพยายามพูดคุยกับทางเวทีนี้โดยยื่นข้อเสนอในปริมาณที่น่าสนใจจึงมีการตกลงกันแล้วก็เก็บเป็นความลับโดยไม่แจ้งกล่าวตามมารยาทของการทำธุรกิจที่ควรจะมีดังนั้นด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ทางองค์กร Miss Grand Thailand จึงยุติการถือลิขสิทธิ์เวทีนี้ตลอดไปจึงแจ้งมาให้ทราบโดยทั่วกันจากประเด็นนี้เนี่ยแหละค่ะก็ทำเอาข่าวลือในแวดวงนางงามนะคะออกมาเมาส์กันสนั่นนะคะว่าลิขสิทธิ์เวที Miss Intercontinental เนี่ยได้ตกเป็นของแม่ปุ้ยปิยพรหรือว่าแม่ปุ้ย TPN ผู้ถือลิขสิทธิ์เวที Miss Universe Thailand ซึ่งจะส่งนลิน ฉัตรนลินนะคะรองชนะเลิศอันดับ 3 Miss Universe Thailand 2013 ไปประกวดต่อนั่นเองก่อนที่ทางฝั่งของบอสณวัฒน์นะคะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งนะคะโดยการไลฟ์พูดถึงเรื่องนี้ด้วยความใจเย็นว่ามันเลยจุดที่เราเนี่ยอยากจะพูดถึงที่เราเนี่ยอยากจะสนใจที่เราอยากจะอะไรใดๆมันไม่มีจุดนั้นแล้วพร้อมทั้งบอกว่าดีใจด้วยค่ะ
มันเลยจุดที่เราอยากจะพูดถึงที่เราอยากจะสนใจมัน ที่อยากจะอะไรใดๆอ่ะมันไม่มีจุดนั้นแล้วอ่ะ มันเลยไปแล้วมันก็เลยกลายเป็นโล่งๆไม่ได้แกล้งนะไม่ได้แกล้งพูดนะดูจากสีหน้าก็รู้ดูจากแววตาก็รู้มันก็เลยทำให้ผม ใจเย็นๆโล่งๆมันก็เลยทำให้ผมใจเย็นๆโล่งๆอันนี้โล่งจริงๆไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจไม่ได้อยากได้คืนไม่ได้อยากอะไรนี่พูดจริงๆแล้วแถมแบบยินดีด้วยเอาไม่มีอะไรก็ผมก็ happy จริงๆอ่ะก็ยินดีด้วย อันนี้ยินดีจริงๆพอใจเย็นขึ้นสุขุมขึ้นมันเลยจุดแล้วว่า มันเลยจุดจริงๆเดี๋ยวหาเวทีใหม่ให้เอลซ่า ดีกว่า
จากดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะก็มีเพจนางงามเนี่ยออกมาสรุปประเด็นลิขสิทธิ์ Miss Intercontinental นะคะไทยแลนด์โดยบอกว่า 10 ปีที่ผ่านมาทางบริษัท MGI เนี่ยได้ถือลิขสิทธิ์ MICT มาโดยตลอด และตั้งแต่ปี 2013 ถึง 2019 ทาง MIO เนี่ยไม่เคยเรียกเก็บค่าใบอนุญาต เพราะว่าทาง MIO เนี่ยให้ทำฟรี เมื่อในช่วงโรคระบาดโควิดที่ผ่านมาทาง MIO เนี่ยได้เรียกค่าเก็บใบอนุญาตจากบริษัท MGI เป็นเงิน 2,000 เหรียญสหรัฐ ทางบริษัท MGI ก็ได้จ่ายค่าใบอนุญาตมาโดยตลอด จนถึงปี 2023 ทางบริษัท MGI เนี่ยไม่ได้จ่ายค่าใบอนุญาตให้กับทาง MIO แต่เหตุผลที่ยังไม่ได้จ่ายค่าใบอนุญาตนั้น เนื่องจากจะจ่ายหลังจากประกาศผู้ที่จะส่งไปประกวดแล้ว จะจ่ายค่าใบอนุญาตทันทีทาง TPN ก็ได้ติดต่อไปยัง MIO เพื่อที่จะสอบถามว่าลิขสิทธิ์ของประเทศไทยยังว่างอยู่หรือเปล่า ทาง MIO ได้ให้คำตอบว่าทางบริษัท MGI เนี่ยยังไม่ชำระค่าใบอนุญาตในปีนี้ TPN จึงขอซื้อลิขสิทธิ์ในราคาที่สูงกว่า TPN ให้ทาง MIO ปิดเป็นความลับไว้ก่อน จึงทำให้ทาง MIO ไม่ได้แจ้งให้ทาง MGI ทราบก่อนหาตัวแทน และเมื่อทาง MGI หาตัวแทนได้ทาง MIO ก็เพิ่งเมลมาแจ้งให้ทราบว่าลิขสิทธิ์ตอนนี้อยู่กับทาง TPN แล้ว และทาง MGI ไม่จ่ายค่าใบอนุญาตในปี 2023 จากโพสต์นี้นะคะล่าสุดค่ะแม่ปุ้ยปิยพรนะคะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวว่าขอเพิ่มเติมรายละเอียดนะคะทาง MIO ได้มีการติดต่อสอบถามมาทาง TPN ว่าสนใจจะถือลิขสิทธิ์หรือไม่ เขาบอกว่าลิขสิทธิ์ของไทยแลนด์ยังว่างอยู่ เราจึงให้ฝ่ายประสานงานต่างประเทศของเราตอบไปว่าสนใจค่ะ งานนี้เนี่ยก็ทำเอาคดีพลิกอย่างแรงค่ะ เพราะจะเห็นได้ว่ามีแฟนนางงามจำนวนไม่น้อยเลย ออกมาถล่มยับแม่ปุ้ยปิยพรนะคะ รวมไปถึงแม่แขกมิสแกรนด์ค่ะ ที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะจะเห็นได้ว่าฟาดยับไม่ไหว ถึงแม้จะไม่เอ่ยชื่อตรงๆ แต่ก็คนที่คุณก็รู้ว่าใคร อุ๊ฟ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ